เบิ่งแย่งกันเด้อล่ะให้สมบุพเพเฮาร่วมสร้างมาเด้อ ว่าโอละนอนางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่าย้อนว่าย้อนบุญพลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ้อ รู้สึกคือกันอยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน ให้บุญพลา พา ฮักให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกัน ฮอดมือตาย ได้สำ
สวัสดีครับ แมงป่องสัญจรครับ พาเลาะ พาล่อง ท่องในตัวเมืองสกลนครครับ เมื่อนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับเป็นตรงกับวันอาทิตย์ช่วงบ่ายๆครับ ตอนนี้ก็ประมาณ บ่ายสองยี่สิบ กว่านาทีครับ พาเลาะเปิดวิทยุ ฟังไปน้ำ เลาะล่องท่องในเมืองสกลครับ
ว่าโอละนอนางเอ๋ยเจ้าก็เคยคิดนำอยู่แม่นบ่ว่าฮักเฮาที่เกิดที่ก่อก็ย้อนว่าย้อนว่าย้อนบุญพลาเด้เนาะพาเฮามาพบพ้อ รู้สึกคือกันอยู่เนาะคือฮักที่รอที่ฝัน ให้บุญพลา พา ฮัก ให้ฮักเฮาคือเก่าทุกวัน ได้หายใจอยู่ใกล้ๆกันจนฮอดมือตายได้สำนี กับพอ ใคร กว่าใครในพื้นลา
บาดเทอนี่ก็เลยไปเบิ่งหนังต่อ
อืม เป็นจั่งใดหนังม่วนบ่
ไปเบิ่งหนังเรื่องเออรักเออเลอมาบ่ถึงสิบนาทีนี่ผมลุกเลย
หนังบ่ม่วนพอตอด
หือนั่งผิดหม่อง หมดอารมณ์เลยลุง ผมก็เลยเอายาน้ำมันตาดาวไก่น้อยสิไปส่งเพิ่นนี่
ส่งไผล่ะ
กับพ่อเก้า บุญแก้ว แล้วอยู่บ้านวังบ้าน ตำบลวังบ้าน อำเภอลมเก่าตัวลุง
เออ ทางลมเก่าลมสักเพชรบูรณ์นี่ ผู้เฒ่าใช้กันหลายน้อยาน้ำมันตราดาวไก่น้อยเฮานี่
แม่นลุง ทางนั้นเพิ่นใส่กันหลาย โดยเฉพาะพ่อเก้านี่สั่งดุแฮง
คันซั้นผู้ใดอยู่บ้านวังบ้านก็ไปถามพ่อใหญ่ก้าวได้ติน้อว่าเลาเอาไปใช้อิหยังแหน่เลาจั่งติดอกติดใจยาน้ำมันตราดาวไก่น้อยบ่ให้
เอ้ยพี่เอ้ย พี่เอ้ย ลูกเขาเป็นไส้แท้แต่จนใจอยู่ในป่าธรรมดาออกลูกน้อยหาไฟย่างพางผิงสันดอกมันจังแมน โอ้ยหนาวเด้อายสุวรรณเฮ็ดจังใดพิมพ์สิได้ผิงไฟ อาบน้ำฮ้อน ให้อายไปหาไฟแน่แม่นหยังพิมพ์สิทาอยู่นี่กับลูก
กับส่วนของผู้ที่ดื่มนะคะเพราะว่าในกระบวนการของมะพร้าวในเนื้อมะพร้าวนั้นเขาเรียกว่าสามารถเป็นไขมันตัวดี
ค่ะ อืม ค่ะ
ลดไขมันตัวร้ายในร่างกายได้แล้วก็มาทดแทนไขมันทรานนั่นเองสกัดออกไป
ใช่ อืม
นะคะตัวนี้ไม่ดีสกัดออกไปเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณผู้ฟังทานกาแฟแปะก๊วยคอฟฟี่มากกว่าที่เราให้คุณผู้ฟังไม่ว่าจะเป็นแคลเซียม L-Threonate เอ่ย
ค่ะ
หรือว่ามะพร้าวกระบวนการ dry freeze หรือว่าแปะก๊วยตราไวกิ้งสองเม็ดนะคะแล้วก็ยังรวมไปถึงวิตามิน บี หก บี สิบสอง สารสกัดจากหญ้าหวานที่ผู้ป่วยเบาหวานก็ทานกาแฟแปะก๊วยคอฟฟี่ได้
อืม ค่ะ
ได้นี่ จอกแหนอยู่ข้างบนนี่เหมือนกับว่าเราเปิดจอกเปิดแหนนี่เห็นไหมน้ำ คือมรรคผลนิพพานนั่นเอง เปิดกิเลสมันปกคลุมหุ้มห่อศาสนธรรมพระพุทธเจ้ามันคอยลบคอยล้าง อะไรพระเจ้าว่ามีมันว่าไม่มีอะไรว่า ไม่มีมันบอกว่ามีอะไรชั่วมันบอกว่าดี ลบล้างกันมาตลอดเหมือนพระเทวทัตกับพระพุทธเจ้าลบล้างกันมา อันนี้เรื่องกิเลสกับธรรมก็ลบล้างกันมาเรื่อยๆ
ไม่เด่นไม่ดังจะไม่หันหลังกลับไป ทุกวันคืนนอนร้องไห้อีกเมื่อไรจะโชคดี เมื่อสุริยนต์ ยังสนธยา จะกลับบ้านหน้าตอนชื่อเสียงเรามี จะยากจะจนถึงอดจะทนเต็มที่
ถนน
นักร้องบ้านนอก
รัฐพัฒนาครับ ถนนรัฐพัฒนา ข้างหลังสิไปอุดรไปนครพนม หน้าก็สิไป ถ้าตรงไปเรื่อยแล้วก็เลี้ยวขวาก็สิไป อำเภอนาแก บ้านต้อง ธาตุพนม มุกดาหารพุ่นละอุบล
เทพิสังเทพุบวอนพิสังก็แล้วแต่เด้อได้เบิดพี่น้องพลังนะอ่าได้การสิไปเทโคลัมเสาบีมคานผนัง ได้ คนไม่ให้
เลาะเมืองสกลไป ฟังวิทยุไปนำเอา ถมสไลด์ไปนี่ละ วันอาทิตย์ครับ
บริษัทพีแม็กคอนกรีตลิมิเต็ดจำกัดบ้านหนองกรุงไซมูลสว่างแดนดินหลับเบอร์ซุ่มไก่ซนซุ่มไก่ซนยาพ่อประสิทธิ์บ้านโนนน้อยจำนุยอมจอมศรีหมู่สี่ตำบลนางงไก่ซนตั้งแต่ห้าร้อยบาทหมดแล้วก็ได้สองพันนะตัวมันเป็นไก่ซนลูกมันจะห้าร้อยอยู่ดอกเลย เออพ่อมันจะซุ่มห้ามห้ามตีเป็นเตะเป็นเตะ โอ้ยตีฮอดไก่ตอกตีฮอดไก่ตีฮอดห่านบ่ได้ไก่ตีซุ่มออกซุ่มตีแม่เบิดจะมาเบิดมืออ้าวไก่อะไรตีฮอดห่านตีฮอดเพชรเทศไก่ใส่ไก่ซุ่มไก่ซนซอเจริญจับอันนี้แหละฮะบ้านน้อยจอมศรีนี่แหละวะศูนย์หกสองหนึ่งแปดเก้าเก้าห้าหกห้าตัวหาลุงประสิทธิ์ครับเพลงเบิดเบิดเวลาขอบคุณหลายๆพี่น้องเข้ามาให้เกียรติติดตามรับฟังรายการนะครับสายเมื่อกี้ก็แวบๆอยู่ หลับบ่ได้ดอกพี่น้องเลย มันมีเวลาหน่อยนี่แหละ <laughs> มีความสุขความเจริญในเพลิดเพลินก็ตมากินสู้คู่สุคนร่างกายกายแข็งแรงอยู่ดีแม่บนแสงตัวฟ้าสุกไปตั้งหน้ากล้าคือแสงตะวันแฟนหนุ่มซึ่งแคนเสาหน้าพ่อหนุ่มซึ่งแคนในวันเวลาสถานีเดียวกันนี้ครับขอบคุณมากสวัสดีครับผมครับ
คือจังบาปที่สร้างสูบยา เข้ามา ย้ำใจ ยามเห็นแม่ต้องน้ำตาไหล ย้อนลูกชายคนนี้ ต้องยากน้ำอยู่บ่เว้น ใหญ่บ่เป็น จักที เห็นลูกไทยบ้านเพิ่นดีแต่ลูกแม่ตี บ่เข้าท่า
อันนี้ถนนยุวพัฒนาครับซ้ายมือโรงแรมดุสิตครับ
ผู้ชายแท้ๆเฮ็ดให้แม่ต้องเสียน้ำตา
โรงแรมดุสิตสกลนครครับ
คือสัวแท้ชาตินี้เกิดมา ขอเอาน้ำตาล้างตีนให้แม่ บักคำพา ที่คนสาหยดน้ำตาแม่ทำให้แค่ใจแม่คงเจ็บหนัก ลูกมันสัวคักที่ลืมดูแล บักโตปัญหา คนเดิมสิเป็นคนดี แล้วเด้ออีแม่สิตั้งใจลบแฮกดีกบบาดแผลสิบ่ให้แม่เสียใจ
อันนี้คุ้ม วัดศรีพลเมืองครับทางซ้ายมือ ถนนกำจัดภัยครับ กำจัดภัยเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาไป สี่แยกอารยะเอาวนไปวนมานี่ละ ให้เพื่อนไปก่อน อยู่ทางโทอ้าว ไปไปไป อันนี้สี่แยกอารยะ ลงไปวัดศรีชุมมัง ซ้ายมือวัดเหนือขวามือวัดสีชมพูเอาเลี้ยวซ้าย สิขึ้นขึ้นมอวัดเหนือครับมอ ขึ้นเนินขึ้นมอ สามล้อบอกกล้ามาคือว่าล่ะ ขึ้นมอ ถ้ามากะ บวกเข้าไป ชาร์จเพิ่มเติม <laughs> ขวามือวัดเหนือครับวัดเหนือ ตรงไปสุดๆก็เป็นหนองหานครับ อีกวังกิโลนึงนี่แหละ จอดไฟแดง อันนี้เอิ้นว่าสี่แยก อย่างนอ บ่มีชื่อเฉพาะทางขวามือสิเป็นโรงแรมกุสุมาเก่าครับโรงแรมเก่าแก่ ด้านหน้าแยกหน้าเป็นถนนเจริญเมืองครับ เส้นนี้สิเป็นถนน เปรมปรีดา ชื่อถนนในเมืองสกลกับสีข้องจองกันครับ เดี๋ยวเมื่อหลัง สิมานำเสนอเล่าสู่ฟังครับ โรงแรมกุสุมาซ้ายมือ อันนี้เปลี่ยนเป็นดาราเมซงบูติกโฮเทล เออ ตึกแม่นุ่มซ้ายมือครับ ขวามือเป็น โรงเอ่อธนาคารกรุงไทย สาขาแรกของสกลซ้ายมือธกสเก่า ตรงไปสิเป็นวัดพระธาตุเชิงชุมครับอาจสิเลี้ยวขวาครับ ถนนสุขเกษมครับ ถนนสายหลักสำคัญของเมืองสกลครับ แปนเออร์เติร์ดมื้อนี้ สโลไลท์ขนาดเอา พักผ่อนครับวันอาทิตย์ สี่แยก ตึกห้าชั้นซ้ายมือร้านคุณทองดี โอ้สบายครับพี่น้องเมืองสกลสวะสว่าง การจราจรบ่ติดขังบ่คับคั่ง เบิ่งกันระวังกันบ่คับคั่ง ถ้าก็สิติดเฉพาะช่วง ชั่วโมงเร่งด่วนนั่นล่ะ ยามเช้าไปทำงานไปโรงเรียนนะครับ ยามเลิกงานเท่านั้นล่ะ ถ้ามื้อปกติรถก็สิหลายกว่านี้อยู่ดอก อันนี้มันเป็นวันอาทิตย์ครับ มื้อนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ มื้อสองมื้อมานี่ก็พายุโนอึลก็ทากเมืองสกลไปจักเล็กจักน้อยครับ เจอหางมันครับ ตอนนี้ก็ยังบ่เซาอยู่ได้ฝนก็ได้ ทากๆซุยๆครับก็ตามพยากรณ์อากาศว่าสิเข้าเข้าตรงๆ แต่ว่าเพิ่นก็เปลี่ยนทิศทางการเดิน เปลี่ยนเส้นทางเดินก็ไปลงทางอีสานกลางครับ เข้ามาประเทศไทยมุก แล้วก็เวลงร้อยเอ็ดสารคามไปซั่น ตอนนี้ก็สถานการณ์เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติเกือบปกติแล้วล่ะ นี่ก็ฝนหยิบๆอยู่
ถนนสายหนึ่งมีชื่อมานานถนนสายภูพานเชื่อมหนองหานที่เมืองสกล ครั้งแต่ก่อนนั้นเหมือนสายสัมพันธ์ให้พี่ไปยนต์กับแม่สาวหน้ามนคนสวยรูปงามน้ำใจก็ดี ถนนสายเก่าเราเคยรักกัน เชื่อมทั้งความผูกพันแต่ก่อนนั้นเจ้าลืมสิ้นดี ทิ้งให้พี่เศร้ามาตัดรักเราไม่เคยใยดี แต่ก่อนไม่เป็นแบบนี้โทคนดีหนีไปวิวา
ตัดใจลาสาวสกลหน้ามนแฟนเก่า วันนี้พี่เศร้าแต่แม่สาวยิ้มรื่นชื่นใจ อยากไปให้พ้นสาวสกลแม่คนหลายใจ เจ็บปวดช้ำแค่ไหน จะขอไปให้ไกลคนดี วันเดือนเลื่อนผ่านมานานเป็นปี หักใจ
ซ้ายมือทางเข้าโรงแรมอิมพีเรียลครับ ขวามือตลาดต่อการค้า อันนี้ก็ถือว่าเป็นย่านธุรกิจ ย่านเศรษฐกิจสำคัญของเมืองสกลครับ ตรงไปก็จะเป็นศาลากลางเด้ออีกประมาณสัก สองโล อ้าวเลี้ยวขวา พาพี่น้องไปเบิ่ง เยาวราช ณ สกลนคร อีกรอบนึง เบิ่งเด้อนี่ ร้านทอง สองฟากฝั่ง ร้านทองเมืองสกลพี่น้อง เหลืองแดงทองเบิ่งดู โทษแล้ว
วันเดือนเลื่อนผ่านมานานเป็นปี หักใจไม่ได้
รวยเด้อพี่น้องไทยเมืองสกล ผู้รวยก็รวยหวะผู้ทุกข์ก็หลายคือกัน
ถึงเมื่อเจอเจ้าเศร้าเมื่อเธอไกล
ยังบ่เกิ่งกันอยู่พี่น้องเอ้ย ภาษาทางการเขาว่ายังเหลื่อมล้ำอยู่เถาะ เอา ค่อยปรับปรุง พัฒนาไปเติม อาชีพสร้างงาน สร้างรายได้ให้กับพี่น้องประชาชนเดี๋ยวมันก็เกิ่งเองครับ บ่ฮอดร้อยปีดอกเดี๋ยวก็เกิ่ง <laughs>
ผมสลับสี เสียแล้วสิเรา เกือบแก่ใกล้เก่าเพราะเราเกิดนานนิดหน่อย อยู่มานานแล้วยังแคล้วผู้ชายก็เลยเงาหงอย เจ้าหลานเราก็ชยอยถามว่าลุงจ้าและป้าอยู่ไหน หลานเอ่ยปากถาม แล้วคำเสียจัง บุพเพบุพพังแกล้งอาละวาดหรือไร หากเปรียบไปแล้วเราเหมือนรถไฟขบวนสุดท้าย ยังไรเพื่อนใจเพื่อนกายวันวันอยู่ไปเป็นเพื่อนหมาแมว สาธุเด้อเกิดมาสักเธอคู่ครองคู่ขา
อันนี้ถนนเปรมปรีดาขวามือปากหม้อปารีส ปารีส ดังเด้อปากหม้อปารีสคนไม่กินหลายได้ อร่อย ขวามือ วัด สีชมพู พิงเทมเพิล เลย ตอนนี้เรียกว่าคุ้มวัดสีชมพูหรือคุ้มอารยะ เพราะว่ามีโรงแรม อารยะตั้งอยู่ เป็นโรงแรมเก่าแก่ของเมืองสกลครับ อารยะหนึ่งอารยะสอง ผู้ท้ายอารยะนี่ตั้งแต่กองถ่ายหนัง ตะวันรอนที่หนองหานมาเนี่ยเพิ่นมาพักอยู่โรงแรมอารยะเนี่ย เมื่อสี่สิบปีที่แล้วสี่สิบกว่าปีก่อนนะครับมาถ่ายทำ หนังใหญ่ครับตะวันรอนที่หนองหาน สมบัติเมธานีอรัญญานามวงศ์พูนแหล้ว ตั้งแต่สมัยยังน้อยพูน แล่นนำกองถ่ายไปเบิ่งเขาถ่ายหนังว่าซั่น แล่นไปตามภาษา เด็กน้อยตามภาษาไก่เอ้ยนี่ล่ะ
ตลอดไป ท้องทะเลท้องฟ้ามีเพียงแค่เราท่ามกลางหาดทรายขาวแสงดวงดาวพรางพราวประกายสวยงาม ดังบนสวรรค์เปิดทางให้คนอ้างว้างอย่างฉันบอกความในใจให้เธอได้ฟัง โอกาสอย่างนี้ ต้องพูดไป ว่าทั้งหัวใจ มีแต่เธอนั้น อยากให้เชื่อกัน พยานคือฟ้าที่เฝ้าดู แล้วเธอคิดอย่างไรเมื่อได้รู้บอกที อยากฟังจากปากเธอ หากเธอก็รักเธอก็รู้สึกดีๆเหมือนกันแต่เธอก็เขินอายอย่างนั้นที่จะต้องพูดมาแค่ร้องว่าอาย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 ก็พอ โอ้โอ้ และฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจ ไม่เคยบอกรักใครคนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอ และฉันก็อายายา อายายาเหมือนเธอ แค่เพียงเท่านี้เป็นอันเข้าใจ